สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าสบายดีตอนเที่ยงเนาะมื้อนี้ก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอะนะฮีตคองประเพณีเนาะยาย ยายข้าวพี่น้อง ยายข้าว นี่เด้อกระตากระสาก กระตากระสากพี่น้องมื้อนี้ลงมายายข้าวตอนเพล
เด้อมาประกาศเด้อมาประกาศเด้อ
มื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศรวมๆพี่น้องเดี๋ยวแต่ละคนเพิ่นก็ไปมุมไผมุมมัน สำหรับในการย้ายเนี่ยเพิ่นก็สิกายย้ายไว้แถวอ้อมแอ้มวัดนี่แหละ อ้อมแอ้มวัดนี่แหละก็ตาม
หัวมันดอก
ตาม
พออีแม่เมื่อเบิดแล้ว
หายกระตาใหญ่หายากกระตาใหญ่ยัง
ตาล ตาลลุงเชียนมาหามาหาปันกันได้ เออ ก็ข้าวพัตตาค่ะ
ส่วนในความหมายที่เพิ่นย้ายแถวแคมป์วัดนี่ก็ผู้ที่ว่าเพิ่นเนาะเข้าวัดบ่ได้เพิ่นก็ เอายื้อเอายื้อเอาก็ได้เนาะ คันย้ายทางในอะผู้เพิ่นเข้าบ่ได้ก็เข้าบ่ได้หั้นนะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มสันแล้วพี่น้องเริ่มกินแล้ว <laughs> เว้าผิด เพิ่นอาจสิได้สิงร่างอะนะสัตว์สาวาสิ่งมาเนาะ
ป้า